สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้ พีเพจะมาเล่นเกมตัว PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัวผม BMAX i สิบเอ็ด Power ชิปตัวนี้ผม Helio จี เก้าสิบเก้า เล่นเกมคือดีมาก แรมแปดจิกบวกอีกแปดจิกผมเป็นสิบหกจิกถือว่า work ดีมากครับผมแล้วก็แบตครับผมตัวนี้อยู่ที่ แปดพัน มิลลิแอมป์นะในการใช้งานครับ ถือว่ามันอึดจริง แบตอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผมก่อนที่เราเริ่มเล่นเกมนะครับ ในการปรับพี่ขอปรับสูงสุดในการใช้งานกับตัวนี้เลยว่าถ้าปรับสูงสุดกับเกม PUBG Mobile นะผมจะเป็นไงบ้างครับผมในการใช้งานเนาะลำโพงสองตัวลำโพงคู่บอกเลยว่าสุดยอดมากครับผมนี่ครับตั้งค่าให้ดูเลยครับพี่ขอทำการปรับกราฟิกนะครับผมในการใช้งานตัวนี้เป็นคำว่าครับก็คือปรับได้สูงสุดคำว่า เอช ดี แล้วคำว่าสูงคือค่า default อันนี้พี่ปรับสูงสุดแล้วนะครับบอกเลยว่าผมในการปรับแบบนี้มันเพียงพอมากในการใช้งานและหน้าจอ สอง เค สิบเอ็ด นิ้วแสดงผล ไอ พี เอส ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับพี่ทำการขอเล่นเกมเลยนะครับนี่ลำโพงคู่ผมบอกเลยว่าเสียงดังแน่นอนลำโพงคือเสียงดีมากยอมรับเลยว่าลำโพงคือเสียงดีจริงครับผมสับตัวนี้นะนี่บางทีผมพีอะไรไม่เก่งนะครับพีเนสทดสอบเครื่องเป็นหลักแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยหลังจากที่เราเล่นมาแล้วมันทัดมันเป็นไงบ้างบอกเลยว่าพีเล่นเกมตัวนี้มาครับทัดคือดีจริงดูครับดูทัดดีไหมแล้วหน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับท้องฟ้าแล้วก็ต้นไม้ใบหญ้าครับผมแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงสำหรับพี่อ่ะมันเพียงพอมากครับผมในการใช้งานครับ work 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 ชอบเพราะผมบอกเลยว่าตัวลำโพงอ่ะมันเสียงมันโอเคมากครับผมดูดูเสียงครับอันนี้คือเปิดสูงสุดแล้วนะครับสำหรับพี่อะเสียงคือดีมากโหผมชอบอะ skin tone ของบริเวณหน้าจอหน้าจอบอกเลยว่า touch ดีมากครับอันนี้ขอยืนยันเลยว่าหน้าจอ touch ดีจริงอันนี้พี่ปรับเป็น เอช ดี นะผมก็คือสูงสุดของตัว Helio จี เก้า ผมกับรุ่นนี้นะนี่มาดูครับผมโอ้กราฟิกคือดีจริงยอมรับเลยกราฟิกดีมากครับผมนี่ดูครับ touch ดีอ่ะโอ้ touch ดี touch ดีอันนี้ให้ผ่านแล้วครับผมในการ touch ดูครับความ smooth ในการ touch touch ดีมากเลยอ่ะผ่านผ่านสำหรับพี่อ่ะการ touch คือหายห่วง แน่นอนครับ
I need attachments.
นี่ครับรู้สึกว่าการ touch นี้พี่ให้ผ่านเลยครับหมุนไปหมุนมา work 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 ครับใช้ได้แหละผมว่าในการ touch น่ะถือว่าใช้ได้ครับผมครับ เพื่อนเราก็โดดเราก็หาสถานที่นะผม ไปฟาร์มก่อน น่าจะเมืองนี้ครับ หรือว่าเมืองนี้ดีกว่า ผมว่ามันมันทัดดีอ่ะ เอาตรงๆนะ ลำโพงถือว่าเสียงก็ใช้งานได้อ่ะ โหทัดดีนะ ผมชอบอ่ะ มันรู้สึกว่ามันติดนิ้วพีดีอ่ะ เราก็มาลงครับผม กราฟิกก็ถือว่า render เรื่อยๆครับผมสำหรับกราฟิก ครับ ปึ๊บ เรามาฟาร์มกัน ผมว่าตัวน้ำทำกราฟิกดีจริง มีคนมาหรือเปล่า นี่ครับ เรามาฟาร์มกัน ผมว่ามันมันทัดดีจริงนะ เอาตรง ไม่ผิดหวังครับผม ใครซื้อไปเล่นเกมต่างๆอะผมทดสอบดูแล้ว คือเล่นเกมดีนะ แบตครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าแบตก็ที่พี่แนะนำเลยครับผม แบตมันอึด แปดพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็เล่นได้นานครับ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ใน สิบ นาทีอ่ะ บางทีก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้คือปรับสุดแล้วนะครับ เอส ดี ลำโพงสองตัวน่ะ รู้ว่าตำแหน่งของศัตรูเราอยู่ไหน รู้หมด แล้วก็ฟาร์มก่อนนะครับผม นี่ มี มีศัตรูมาหรือเปล่าเนาะ ฮะ โอ้ เสียงดีมาก นี่ครับ บอกเลย บอกเลย บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ กราฟิกคือสุดยอดมากเลย อันนี้ขอชื่นชมเลยครับผม หือ หือ มีใครมา หืมหืม หืมหืม โอ้โหกราฟิกโคตรดีอ่ะ นะครับเราเอาอาวุธนะครับผม ผมว่าทัดดีมากขอชื่นชมเลย ตอนนี้เราต้องเข้าวงก่อนนะครับผมเพราะว่าเราอยู่นอกวง ดูครับ render ภาพคือสุดยอดจริงอันนี้ขอยอมรับว่าเล่นเกมดีมาก นี่ดูครับดูการเล็งเป้าดูดิดูปึ๊บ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 มันกดง่ายครับผมแล้วมัน โอ้มันลื่นมากเลยอ่ะ สบายหายห่วงครับผม PUBG Mobile อ่ะ ในตัว BMAX i11 Power นี่บอกเลยว่าหายห่วงครับ ผมชอบนะ ผมว่า skin tone ของหน้าจออ่ะมันสีมันดูแล้วสบายตาดีครับ เรทราคา ห้าพัน นี้ถือว่าคุ้มมาก ให้มาขนาดนี้ครับใส่ซิมได้อ่ะคิดดู
Awesome. Awesome.
ดูครับ ในการ render ภาพอ่ะถือว่าใช้ได้แล้วแหละ ดูครับดูดู เรามา โอ้ มาครับเรามา ดูครับมาเรามาดู โอ้ เราเราทัดดีจริงนะ เพื่อนเราก็โดนครับผมตอนนี้ก็สำหรับพี่อ่ะก็เพียงพอมากผมในการเล่นเกมถือว่าในการทัดในการกดสุดยอดมากเป็นแท็บเล็ตที่อย่าถามเลยว่าเล่นเกม PUBG ดีไหมคือเล่นดีจริงครับแล้วก็ผ่านแล้วก็ทัดกดแล้วก็ลำโพงผมบอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดมากในการใช้งานครับถือว่าหายห่วงมากกับเรทราคา ห้าพัน ในการทัดเนี่ยเพียงพอครับผมแล้วก็ลำโพงถือว่าเสียงดังฟังชัดหน้าจอทัดดีตัว body ครับผมแล้วก็พี่เล่นมาสิบนาทีครับผมแบตลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ นะคิดดูว่าแบตนะครับผมก็คืออึดแน่นอนนะผมสำหรับการเล่นเกม ปรับ เอส ดี frame rate ในการปัดซ้ายปัดขวาครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือหายห่วงนะผมในการใช้งานสำหรับนี้ผมพีเพขอจบคลิปผมในการเล่นเกมตัว PUBG Mobile เท่านี้ผมพี่อะไรไม่เกี่ยวผมก็ขออภัยด้วยแต่คือว่าตัวนี้ผมในการทัดบอกเลยว่าใครเล่นเกม PUBG เก่งๆเนี่ยแบบนี้ตัวนี้เหลือๆมากในการใช้งานผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ